นี่ลงทุนจากบ้านนอกเข้ามา ฉันว่าตรงนี้แหละได้แน่นอน เห็นใครเข้าไปก็ได้อะไรติดมือกลับมาทั้งนั้นเลย โอ้ นี่แหละศาลที่เขาล่ำลือกัน ในฝั่งนนทบุรี โอ้ สวยงามจริงๆ โอ้ใครเอาพวงมาลัยมาถวายสงสัยต้องเป็นไอ้นี่แน่นอนคนมาขอคราวที่แล้ว เขามาถวายไว้แสดงว่าเขาได้เราขอบ้างดีกว่า สาธุขอให้มีเมียสี่ลูกแปด สาธุขอให้มีแต่สิ่งดีๆเจริญงอกงามคิดอะไรขอให้สมหวัง
พี่ทำไรอ่ะ
อุ้ย
นี่มันคีย์บอร์ดพี่
เอาไม่ใช่ศาลเหรอ
ไม่ใช่ นี่มันคีย์บอร์ดเนี่ย keycap รุ่นใหม่เลยนะของ LOGA เนี่ย
โอ้โห นึกว่าศาลเห็นไฟเยอะเหลือเกินโอ้ LOGA Crystal Series keycap 132 key keycap รุ่นใหม่จากทาง LOGA นะครับผมสำหรับ keycap นะครับผมก็จะมาทั้งหมด 2 สีนะครับผมได้แก่สีใสล้วนแล้วก็สีดำใสนะครับผมแล้วก็สเปคสินค้าคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมวัสดุทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับผมมีความใสสูงกว่าพลาสติกทั่วไปนะครับผมสำหรับโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์ GDA อยากรู้ว่า GDA คือยังไงก็คือด้านบนนะครับผมจะคล้าย XDA จะคล้ายโปรไฟล์ XDA แต่ เมื่อเรียงตัวกันแล้วครับผมก็จะมีความโค้งคล้ายเชอรี่แตกต่างจาก XDA ที่มันจะแบนราบไปเลยแต่ก็ยังมีความโค้งคล้ายเชอรี่อยู่นะครับใส่ได้ทุก layout นะครับผมไม่ว่าจะเป็น layout ISO หรือ ANSI นะครับผมแล้วก็สำหรับ ฟอนต์ไทยที่ให้มาก็จะเป็น pad print font นะครับผมพร้อมเคลือบ UV อย่างดีและหนาพิเศษอาจจะมีสัมผัสเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่าเราเคลือบมาอย่างหนาไม่อยากให้มันลอกแล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับสัมผัสตัวนี้แล้วก็การยึดเป็นรูปแบบ MX System นะครับผมก็จะเป็นรูปบวกใครที่มีสวิตช์รูปบวกก็หาซื้อไปใส่กันได้นะครับผมสำหรับ LOGA Crystal Series นี้ครับผมก็หาซื้อได้ทั้ง Pezlato ทั้ง 2 สาขาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาขาฟอร์จูนหรือสาขาสวนผัก 32 นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาททั้ง 2 สีเลยนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะผมเดี๋ยวผมขอตัวย่าไปบอกพี่คนนั้นก่อนว่ามันไม่ใช่ศาลพระภูมินะฮะ สรุป ไม่ใช่ศาล
ใช่ พี่เข้าใจแล้วนะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้ มันคือ keycap ใหม่ของ LOGA ไปหาซื้อได้นะ ทั้งสองสาขาถ้าพี่มีคีย์บอร์ดเอาไว้เล่นน่ะ
เดี๋ยว ฉันขอสร้างสักชุดหนึ่ง
อ้าว พี่มีคีย์บอร์ดแล้วเหรอ เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปไหว้